เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย onenightsz นะทุกคนวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกม Morning Moon Village เนี่ยแล้วก็อ่าอยากจะได้วัตถุดิบพวกนี้เพิ่มนะครับพวกไม้พวกหินพวก ผลไม้อะไรพวกเนี้ยเพิ่มนะครับแต่ว่า คือไอ้เจ้าสโตนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยหินตัวเนี้ย มันไม่พอนะครับ แล้วจะทำยังไงได้บ้างอ่าวันนี้นะผมมีวิธีจะมาแนะนำนะถ้าอยากรู้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่ามันทำยังไงได้บ้างโอเค กดยังครับทุกคนอ่าถ้ากดแล้วก็ไปกันเลย โอเคก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการสมัคร BitKub Next ไว้ อีกหนึ่งรหัสนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้เล่นอีกหนึ่งรหัสไงอ่า และทีนี้นะก็จะมีคำถามขึ้นมานะครับผุดขึ้นมาเลยว่าเออ แล้ว เจ้าของมาให้กันได้อย่างไรอ่ะทีเนี้ย ไอ้ตรงนั้นนะมันไม่ยากครับไอ้การสมัคร BitKub Next เนี่ยคือมันต้องใช้เบอร์โทรนะถ้าเกิดมีหลายๆเบอร์โทรเนี่ยก็สมัครทิ้งไว้ก็ได้นะครับแล้วก็มาเล่น ก็หนึ่ง ไอ ดี แยกไปเลยครับตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรอย่างสมมุติว่า ไอ ดี หลักผมเนี่ยทำการหาไม้ใช่ไหม ไอ ดี รอง ไอ ดี ที่สองนะครับหาหิน ไอ ดี ที่สามหาผลไม้ นะแล้วก็ไปแลกเป็นโทเค็นเอาไว้นะครับอ่ามันก็จะง่ายนะครับเมื่อเราหาได้เยอะๆแล้วเนี่ยนะทุกคน คือมันจะไม่สามารถโอน เนี่ยแบบแบบว่าเทรดพวกนี้ได้นะครับเราจะต้องนำการแลกเปลี่ยนก่อนเลยมาแลกเปลี่ยนที่ลุงนะฮะเมื่อวานนี้ผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับว่าเออลุงนะครับ ใช้ในการแลกของเป็นเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ตรงนี้ ก็เอามาแลกก่อนนะครับแล้วก็มันจะเป็นโทเค็นไงทีนี้มันก็จะเทรดง่ายแล้วครับ โอเค น้ำมาเยอะแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเนื้อกันบ้างดีกว่านะทุกคนนะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับก็ ลองดูกันได้โอเค ก็เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แค่ sign out ออกไปครับปึ๊บนี่แล้วมันก็จะ connect with BitKub Next นะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับไปทำการ ล็อกอินนะฮะเดี๋ยวผมกลับย่อย่อลงนิดนึงนะปึ๊บอ่ะ โอเคให้เรานะครับไปที่ BitKub Next นะครับแล้วเราก็ทำการ ล็อกเอาท์จาก ไอ ดี เก่าออกนะครับปั๊บ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับนี่หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้ เราก็แค่ทำการ กลับเข้าไปในเกมครับโดยใช้ Connect with BitKub Next นะฮะอ่ะรอสักครู่นะฮะ บางทีมันอาจจะโหลดหรือว่านานนิดนึง เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์คือคนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เล่นกันเยอะมาก นี่ครับ น้องไก่เราก็หมุนปั๊บ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเนี้ยขยายจอนิดนึง นะ นี่ครับ นี่คือ ไอ ดี รองของผมนะ ซึ่งไม่มีอะไรเลย เมื่อวานผมได้โอนย้ายออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำการขายพวกดอกมงดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ ให้เป็นลูมี่เนี่ย แล้วก็ทำการ โอนย้ายไปอีกหนึ่ง ไอ ดี ได้อีกเช่นกันเนี่ย อ่า เป็นไง สองต่อไหมหาเงินได้นะครับ นี่ไม้ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ฟาร์มไม้เพิ่มอีกสักสองชิ้นนะครับ เพื่อให้มัน สามารถแลกเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร เม็ดพืชได้นะครับ มันจะได้โอนได้ง่ายๆนะ เพราะว่าไม้มันไม่สามารถโอนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า ไอ ดี นี้ผมมี สิบเก้า เนี่ย คือทุกคนดูครับ หนึ่งวันเราได้ สิบสอง ใช่ไหม เราก็มาฟาร์มได้ เท่ากับ สอง ไอ ดี เนี่ย วันหนึ่งเราก็ได้ ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ เราก็สามารถฟาร์มได้เยอะขึ้น เออ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ขอน้ำอีกนิดนึงแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันอาจจะรอนานนิดนึงนะ มันไม่ได้หลุด มันไม่ได้อะไรนะ คือมันช้านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์คนเล่นเยอะนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตทวนอีกทีนะ ให้เราเดินขึ้นไปทางขวาข้างบนนี้นะครับ มันอาจจะมีผลไม้อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เป็นแอปเปิลสีเขียวนะครับ อ่า แล้วก็เดินลงมาตาม อ่า สะพานนะครับ เดินตามมาปุ๊บ เราก็จะเจอกล่องนะฮะ นี่ได้แอปเปิลเขียวอีกหนึ่งลูกนะครับ อืม แล้วตรงนี้มีกล่องนึง ได้อีกหนึ่งลูกนะครับ แล้วตรงนี้ก็อาจจะลองเช็คนิดนึงครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่าแถวๆนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะ โอเค เราก็เดินลงมาดูข้างล่างนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรเราก็เดินขึ้นไปข้างบนนี้นะ ปึ๊บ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  ตรงนี้นะฮะ อาจจะมีกล่องอยู่ได้นะครับ นี่โซนตรงนี้นะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ผมนะครับ อยู่ทางขวาจอเลยนะ ทุกคน ปึ๊บ ถ้ามีกล่องเราก็เจาะเข้าไปได้ อ่า ตอนนี้ไม่มีครับ เราก็เข้าไปนี่ มาเข้ามาครับ ตรงนี้มีอะไรไหม ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมจะเจอรังผึ้งตรงนี้นะ เนี่ย ต้นเนี้ยมันจะมีรังผึ้งเกิดบ่อยมาก ผมจะเจอบ่อยมาก ตอนนี้ไม่มีอะไรก็ลองตีต้นนี้นะครับ เผื่อแบบว่ามี อ่า ดอกมงดอกไม้ติดอยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค ไม่มีนะ ลองไปจิ้มตรงกลางของต้นดูไหม ไม่มีนะ โอเค ไปครับ ไปต่อ แล้วก็ อ่า ถ้าผมจะไม่ผิดแถวๆนี้มันจะมี มันจะมีดอกไม้อยู่สักดอกหนึ่งอะแถวนี้นะ ถ้าเกิดมันมีนะครับ โอเค อุ้ย ได้แอปเปิลสองลูกเลย แจ๋ว เดี๋ยวไว้ปลดล็อกนะครับ พวกแอปเปิล นะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้นิดนึง มีกล่องนะครับ ปรับเข้าไป ปรับเข้าไป ได้หินนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นกล่อง ได้แอปเปิลแดงนะครับ ต้นไม้ต้นมีนะ อาจจะมีอยู่ก็ตัดทิ้งไหมครับ เผื่อจะมีอะไรอยู่แถวๆนี้ โอเค เป็นหินนะครับ ตรงนี้เป็นกล่องอีก ปั๊บมานี่ แล้วก็แถวๆนี้จะมีรังผึ้งนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นต้นนี้มั้ง จะมีรังผึ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะ ทุบทิ้งไปให้หมดครับ เหลือสิบสองใช่ไหมเหลือสิบสองเนี่ย ทุบตรงนี้ได้ครับ โอเค ได้อีกสามเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ไม้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการกลับไปที่บ้านนะครับ อ่า อันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าผมเล่นช่วงเวลาตรงนี้นะครับ คือค่อนข้างจะ คนเล่นเยอะมากดูดิ ผมต้องรอคิวออกดูดิ นานมากนะ เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค เมื่อเรากลับมาที่ฟาร์มแล้วนะครับ ให้เรานะครับ เดินไปที่คุณลุงแจ็คเลยทุกคน เพื่อที่ว่าเรานะครับจะทำการแลกนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์นะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะโอนไปให้อีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ ส่งไปที่คุณแจ็คนะ นี่ครับ แลกไป ผมจะแลกเป็นอ่า tomato แล้วกันนะครับ ง่ายหน่อย แล้วก็เป็นอ่าข้าวโพดสักหนึ่งถุงนะครับ ปึ๊บ confirm แล้วก็รอสักครู่นะครับ จะรอช้ารอนานเนี่ยขึ้นอยู่สถานะในเซิร์ฟตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดคนเล่น ไม่ค่อย on กันก็จะไวหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นเยอะหน่อยในช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณสองทุ่มนี่นะ โอ้โห บอกเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ได้แล้วนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปที่กระเป๋า Bitkub Next นะครับ ไปเลย นี่ มันจะไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยมีสองนะครับปึ๊บ แล้วก็ตัว corn seed นะฮะนี่อยู่ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับ จะเป็นวิธีการส่งไปให้อีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะ ท่านผู้ชมดูดีๆนะ ให้เรานะครับ คลิกที่ Tomato นะครับปึ๊บ แล้วมันจะมีคำว่ารับหรือส่งออกนะครับ ให้เรานะครับทำการคลิกส่งออกไปนะครับ แล้วเขาก็จะเลือกบัญชี Bitkub Next นะ โอนไปยังเบอร์โทรมือถือ Bitkub Next นะ แล้วก็กดเข้าไป หรือว่าจะเอา คิว อาร์ Code มากรอกก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการใส่เบอร์ไปนะครับ ก็มาเลือกจำนวน max เข้าไปนี่ครับ คือเมื่อกี้ผมแลกมาสองไง แล้วก็จำกัดครั้งในการโอนนะครับ ก็คือ สิบ วัน สิบ ครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ อ่าโอเค วันนี้โอนไปแล้วนะครับ หนึ่งครั้งก็คือเมื่อวานนะครับ ของชิ้นนี้ผมโอนไปแล้วเมื่อวานนี้นะ ก็กดต่อไปครับปุ๊บ แล้วเขาก็จะถามว่า เราจะโอนเจ้าอันนี้ไปจริงๆใช่ไหม ไปที่ปลายทางตรงนี้ถูกหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ดูนะครับ ก็กดยืนยันไป อันนี้เป็นการโอนฟรีนะครับ แล้วเราก็กรอกรหัสไปนะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการโอนนะครับ เรามาเช็คของในกระเป๋าอ่าไปแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอ่าอีกคดีหนึ่งนะครับว่า ของเนี่ยมาส่งที่เราหรือยังนะครับ ให้เรานะครับ sign out ไป แล้วก็ไปที่อ่าตัว Bitkub Next นะครับ เพื่อจะไปออกรหัสเก่าเอ้ยรหัสที่เราล็อกอินเข้าไปล่าสุดนะครับ ที่เรา จะไปเช็คของกัน ก็คือรหัสหลักตัวหลักของเรานั่นเอง แล้วก็ไป connect ไป โอเค กด เอฟ สิบเอ็ด อ้าว ฮึบ อ่ะ โอเค เข้ามาที่เกมปั๊บ ดูกันนะครับว่า อ่า ของได้มาส่งหรือยังนะครับ ไปที่กระเป๋าตัวนี้ มาแล้วนะครับ นี่ สอง แล้วก็อันนี้หนึ่งนี่ครับ คือตอนแรกผมมีอยู่ศูนย์นะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็น ยี่สิบ นะครับ ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมาฟาร์มพวกนี้แหละ พวกเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปขาย ในกลุ่ม ในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็สามารถขายได้เช่นกัน หรือใครจะมาปลูกนะครับ แบบนี้แบบผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เน้นขายพวกนั้น คือผมจะมาปลูกนะครับ เพื่อจะเอาไปปลดล็อกคายนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้คือถ้าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะครับ ขอแค่ปลดล็อกเลเวลสองเนี่ยก็สามารถหาลูมี่ได้แบบโอ้โหอู้ฟู่จัดๆแล้วนะครับ ดูดอกไม้ผมเตรียมขายไว้แล้วอะทุกคนดูดิ คือเขาบอกว่า require shop ก็คือเลเวลสองครับ ก็คือไอตัวค่าความสนิทเนี่ยจะต้องเลเวลสองก่อนนะครับ ถึงจะขายพวกดอกมงดอกไม้อะไรพวกนี้ได้นะครับ ผมก็เลยต้องอ่าปลูกมะเขือเทศ ไอข้าวโพด แล้วก็กระหล่ำหรือแครอทอะไรพวกนี้นะครับ ปลูกไว้เยอะๆเพื่อจะมาเนี่ยค่า favor นะฮะ ก็สะสมกันไปนะครับ ยาวๆนะทุกคนนะ เล่นกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ อ่า แล้วก็เออผมขออนุญาตนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ ผมขอพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปตะลุย เหมืองอีกที่หนึ่งนะครับ คือไอเนี่ยไอตัวลูมี่ตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ยนะ ผมได้มาจากการเปิดกล่องข้างใน ไวโซนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะโชคดีหรือเปล่านะ คือชอบ คือรอบที่ผมลงไปก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย มันไม่ได้อัดไว้นะครับ คือมัน มันได้กล่องอ่ะ ดีมากๆเพื่อน คือมัน ได้เอาไปขายได้หนึ่ง หนึ่งลูมี่เลยนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูมี่ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะตั้งขายอ่ะ เออ แต่ว่าผมได้มาในราคา หนึ่งจุดหนึ่ง ลูมี่นะ เออ เนี่ยผมก็มีตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปสเต็กไว้นะครับ ในไอ้ฟาร์มตัวนั้นนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปตะลุยก่อน อ่า แล้วก่อนจากกันก็ขอฟาร์มให้เพื่อนๆได้ดูด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อจะเจออะไรดีๆนะในคลิปนี้ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ลงแค่รอบเดียวนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะ เรามาลุ้นกันนะครับ กล่องพวกนี้ตีไปให้หมดครับ เผื่อได้ผลมงผลไม้นะครับ ไปปลดล็อกได้ รอบนี้จะเจอรังผึ้งไหม ไม่เจอครับ รังผึ้งชอบออกต้นเนี้ยของผมอะ ขอขอทุบแถวๆนี้ก่อนเผื่อมีดอกไม้นะครับ เราเช็คดีๆนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่แล้วดอกไม้จะเกิด ช่องเนี้ย ทุบไปครับ Energy หมดไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรากินผลมงผลไม้ไปได้นะครับ โอเคไม่ออกนะ ต้นหญ้านะ ต้นนี้ ดอกไม้ไม่โผล่เลย ดอกไม้ค่อนข้างจะออกยากนะสำหรับ ไอ ดี ของผมนะ ผมก็ไม่รู้ทำไม คนอื่นเขาว่ากันออกง่ายนะ แต่ว่าผมนานๆจะออกสักทีหนึ่งนะ โอเค ไอ้กล่องที่ผมได้มานะครับ เอ้ย ดอกไม้ได้ทิวลิปครับ รอบนี้ โอ้โชคดี คือกล่องอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ทุกคน แล้วผมเข้าไปอ่ะ แล้วผมได้กล่อง ไอ้กล่องที่มันเอาไว้สุ่มอ่ะ เออ ได้มานะครับ อ่า ก็ถือว่าโชคดีไปครับ นี่ ดอกทิวลิปนะครับ ปั๊บ มีราคาไหม ทิวลิปอันนี้ อ๋อ ราคาเดี๋ยวต้องไปดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยวราคามันจะขึ้นข้างนอก ถือว่าโชคดีว่ะ มากับท่านผู้ชมนะฮะ ได้ดอกไม้หนึ่งดอก จัดว่าแจ่มเลยนะ โอเค เหลืออยู่แปดนะ แปดก็ไปตีไม้แล้วนะ ฮึบ ฮึบ อ่า โอเคหมดครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่โฮม เดี๋ยวเราไปเช็คราคาดอกไม้กันนะ ต้องรออย่างนี้ เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะ โอเคครับทุกคนเราก็กลับมาที่ฟาร์มของเราแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูราคาดอกไม้กันดีกว่านะ เมื่อกี้ดอกนี้ครับ ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง อุ้ย ถือว่าเยอะนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูดอกอื่นกันบ้างครับ นี่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ดอกเหลืองมันไม่ค่อยได้ราคานะ ต้องเป็นทิวลิปนะครับ ได้ อุ้ย ได้ราคาดีอยู่นะ นี่ครับ ผมได้หลายดอกเลยอะ <laughs> โอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะทุกคนนะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยยังไงเนี่ยก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ถ้าเกิดผมไม่รู้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้กันบ้างก็ได้นะครับ เออ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการไอเนี่ยทำไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยโดยใช้เหรียญลูมี่ที่เรามีที่เราหากันมาได้นะครับด้วยด้วยความไม่ยากเท่าไหร่แล้วกันนะ โอเคนะ โอเค ทุกคน โอเค แต่วันนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย